สวัสดีค่ะ KruPang LearningEnglish ค่ะ วันนี้นะคะก็จะถือโอกาสมาแชร์ประสบการณ์สอบ CEFR ยังไงให้ได้ C1 ซึ่งครูแป้งนะคะมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ลดระยะเวลาในการขอมีวิทยาฐานะนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหากันนะคะ เดี๋ยวครูแป้งขอแนะนำตัวสั้นๆก่อนนะคะ ครูแป้งนะคะ จบเอกวิชาภาษาอังกฤษจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ปัจจุบันเนี่ยบรรจุอยู่ในโรงเรียนขนาดกลางนะคะ สอนวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นป .1 ถึง 3 แล้วก็มีสอนวิชาวิทยาศาสตร์ในช่วงชั้นป .1 แล้วก็ป .3 ด้วยค่ะ ค่ะต้องบอกก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าครูแป้งจะเรียนเอกวิชาภาษาอังกฤษมาโดยตรงนะคะ แต่ก็ไม่ได้มั่นใจใน skill ของตัวเองมากขนาดนั้น เคยตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าทำยังไงเราจะได้ C1 C1 มันเป็นอะไรที่ดูยากมากเลย แต่ในสุดท้ายนะคะ ความพยายามของครูแป้งก็ออกดอกออกผลค่ะ ได้คะแนนนั้นมาอยู่ในมือแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะขอแบ่งปันประสบการณ์ให้กับคนที่สนใจ และเพื่อเป็นแนวทางสำหรับคุณครูที่วางแผนจะไปสอบด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มที่เนื้อหาแรกกันเลย การสอบ CEFR นะคะ เป็นการสอบที่วัดทักษะทางภาษาอังกฤษนะคะ โดยแบ่งออกเป็น 6 ระดับตั้งแต่ A1 จนถึง C2 สำหรับคุณครูหลายท่านนะคะ ก็จะต้องการผลสอบ CEFR นะคะ เพื่อใช้ในการขอลดระยะเวลาในการมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะใช้ประกอบเอกสารทางราชการได้ ซึ่งรูปแบบข้อสอบเนี่ยก็จะวัด 4 ทักษะเลยนะคะ ตั้งแต่ listening reading writing แล้วก็ speaking ค่ะ รูปแบบของข้อสอบนะคะ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ค่ะ เริ่มจาก reading นะคะ การอ่านจะมี 1 บทความนะคะ มีประมาณ 12-13 ข้อ ให้เวลาทำ 20 นาที เราสามารถกด next ข้ามข้อที่เรายังไม่แน่ใจในคำตอบได้นะคะ แล้วก็พอทำเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยกดปุ่ม review นะคะ แล้วก็เช็คดูว่าเรายังไม่ทำข้อไหนแล้วเราค่อยกลับมาทำได้สำหรับรูปแบบข้อสอบที่จะเจอนะคะ ก็จะเป็น multiple choice A B C D นะคะ อาจจะมีถาม main idea synonym detail นะคะ drag and drop เป็นข้อสอบที่ให้เรานะคะลากข้อความไปวางลงในช่องว่าง หรือตารางที่เขากำหนดค่ะ ส่วน insert นะคะเขาจะมีข้อความมาให้เราแล้วก็ให้เราเนี่ยเอาข้อความที่เขาให้มานะคะไปแทรกตั้งแต่ A B C D นะคะว่าข้อความนี้ควรจะอยู่ตรงไหนเพื่อทำให้บทความนะคะมันสมบูรณ์นั่นเองสำหรับ listening การฟังนะคะ เราจะได้ฟัง 1 เทปเสียงนะคะ สามารถฟังได้ 2 รอบ แล้วคำถามประมาณ 12 ข้อนะคะ ก็จะขึ้นมา ประมาณข้อที่ 9 นะคะ เราจะได้ยินเสียงเทปที่เขาตัดมาส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็ให้เราตอบคำถามจากเทปนั้นนะ3ข้อนะคะ มีเวลาทำประมาณ 10 นาที ซึ่งการฟังเนี่ยพอเราฟังครบทั้ง 2 รอบแล้วนะคะคำถามเนี่ยจึงจะปรากฏ เพราะฉะนั้นในขณะที่เราฟังนะคะ เราควรจะมีสติแล้วก็ take note แยกหญิงแยกชาย การฟังนะคะจะเป็นข้อสอบที่เราเนี่ยไม่สามารถกดข้ามหรือกดกลับไปกลับมาได้นะคะ เราจะต้องกด submit แล้วก็กด next อย่างเดียว รูปแบบที่จะเจอนะคะเป็น multiple choice ทั้งหมดเลยค่ะ การสอบ speaking นะคะ รอบที่ครูแป้งไปสอบนะคะ วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 มี 3 คำถาม ซึ่งคำถามนะคะเขาจะเขียนขึ้นไว้ให้บนหน้าจอ เราจะมีเวลาเตรียมตัวก่อนที่จะพูดเนี่ย 15 วินาที แล้วก็มีเวลาตอบอีก 45 วินาที คำถามเนี่ยเขาจะปล่อยมาให้เราอ่านเนี่ยทีละข้อละข้อแล้วก็สำหรับแนวข้อสอบ writing นะคะ จะมีคำถามเนี่ย1ข้อนะคะ แล้วก็ให้เราพิมพ์ตอบแบบ essay มีขั้นต่ำอยู่ที่ 150 คำ ให้เวลาเรา 20 นาทีในการพิมพ์ค่ะสำหรับคนที่จะใช้คะแนนแล้วแต่ไม่รู้จะเตรียมสอบยังไงดีนะคะครูแป้งแนะนำให้ไปสมัครสอบก่อนเลยค่ะ โดยการติดตามจาก Facebook ของศูนย์ HCEC ของแต่ละจังหวัดนะคะ เขาจะเปิดสอบประมาณเดือนละ 1 ครั้ง ซึ่งเราสามารถไปกรอกรายละเอียดนะคะ แล้วก็ชำระเงินผ่านทางระบบออนไลน์ได้เลย โดยคะแนนของ CEFR นะคะจะมีอายุได้ 2 ปี เราสามารถสอบได้เรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะได้คะแนนที่ต้องการ ระยะเวลาในการสอบใหม่ก็คือหลังจากที่เราสอบไปแล้ว 30 วันนั่นเองค่ะ ในส่วนของการเตรียมสอบนะคะ part นี้ครูแป้งจะขอเล่ายาวนิดนึงนะ เนื่องจากต้องการจะลงรายละเอียดว่าเตรียมตัวสอบอะไรยังไงบ้างนะคะ ในตอนนั้น การฝึก reading แนะนำให้อ่านบทความเกี่ยวกับภาษาอังกฤษเยอะๆนะคะ หรือว่าจะฝึกทำข้อสอบแนว passage reading reading comprehension แล้วก็ตอบคำถามเพื่อประเมินความเข้าใจของตัวเอง อาจจะฝึกจากข้อสอบ O-NET ม.6 TOEFL CU-TEP ในส่วนของ reading TOEIC เนี่ยจะเหมาะกับการฝึก skill skim scan ในการสอบเนี่ยสไตล์ครูแป้งก็คือจะอ่านคำถามก่อน เพื่อดูว่าโจทย์ต้องการอะไรจากเรา เขาต้องการให้เราหาอะไร แล้วค่อยไปหาคำตอบนะคะใน paragraph อีกที ซึ่งในกรณีที่ paragraph มันมีไม่มาก อย่างเช่นตอนที่ครูแป้งสอบครูแป้งเจอแค่4 paragraph ครูแป้งก็เลือกที่จะอ่านให้ครบทั้ง4 paragraph เลยค่ะ เพื่อเข้าใจภาพรวมของบทความไปที่การเตรียมสอบ part ที่ครูแป้งไม่ถนัดที่สุดนะคะ สอบทีไรได้คะแนนน้อยทุกทีก็คือ listening นั่นเองค่ะ ส่วนของการฝึกครูแป้งจะฝึกจากการฟังพอดแคสต์ซะส่วนใหญ่นะคะ โดยจะพยายามฟังในตอนเช้าเวลาแต่งหน้าทำผมทำความสะอาดบ้านก็จะเปิดเป็น background ให้หูของเรานะคะ คุ้นเคยกับสำเนียงน้ำเสียงสำหรับแหล่งที่ใช้ในการฝึกส่วนใหญ่ 90% ครูแป้งฝึกฟังจาก YouTube นะคะ โดยช่องที่แนะนำเลยจะแยกเป็นระดับดังนี้ ถ้า beginner นะคะ แนะนำช่องนี้เลย LEP Learn English Podcast ส่วนระดับกลางขึ้นมาหน่อยนะคะ Intermediate แนะนำ BBC Learning English เลยค่ะ หลังจากฟังเสร็จไปทำ quiz ต่อในเว็บไซต์ของเขาได้เลย เพื่อทดสอบความเข้าใจ ในส่วนของระดับที่เป็น Advanced นะคะ มีชั่วโมงบินในการฟังเยอะแล้วก็แนะนำเลยค่ะของ TED Talks ค่ะ ข้อดีของการฝึกฟังจากการฟังพอดแคสต์นะคะ คือทำให้เราคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษไม่ว่าจะเป็นสำเนียง น้ำเสียง การเน้นหนักในคำ ส่วนข้อเสียก็มีเช่นกันค่ะ เพราะว่าเนื่องจากครูแป้งเนี่ยเวลาฟังเนี่ยเวลาฝึกฟังเนี่ยเราจะชอบทำอย่างอื่นไปด้วยทำให้ ไม่ค่อยมีสมาธิ คือจดจ่อได้ไม่นาน ถามว่าจำเนื้อหา detail อะไรได้ไหม ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ชอบลืมด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาฝึกเนี่ยแนะนำให้ฝึกแบบตั้งใจฟังไปเลย หัด take note ใช้สัญลักษณ์หรือเขียนตัวย่อเวลาที่เราจด keyword มันก็จะทำให้เรามีสมาธิจดจ่อกับเรื่องที่เราฟังมากขึ้น สไตล์ครูแป้งเวลาครูแป้ง take note เนี่ยเนื่องจากว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษไม่ทันนะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากก็เลยจะเขียนเป็นภาษาไทยแทน เวลาฝึกฟังแนะนำให้จับ keyword ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรให้ได้ และนอกจากนี้จะต้องฝึกจับโทน feeling ของคนพูดด้วย ซึ่งมันสำคัญต่อการสอบ CEFR มากค่ะ ข้อสอบชอบถามอะไรแบบนี้มาก ในการฝึกฟังแบบที่สามารถประเมินตนเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ ก็คือการฝึกฟังจากข้อสอบ TOEIC โดยเฉพาะ part 3 แล้วก็ part 4 ฟังแล้วก็ตอบคำถามได้เทคนิคนี้นะคะครูแป้งได้มาจากคุณครูแอยอนอีกที จากการฝึกฟังนะคะ เราจะฟัง 2 รอบสำหรับ audio ที่เราฟังไม่ถนัด หรือถ้าเราถนัดฟังออกตั้งแต่รอบแรกเลยก็ฟังแค่ครั้งเดียวก็เพียงพอ ตอนฟังก็ให้ take note ไปด้วย แบ่งกระดาษออกเป็น 2 ฝั่งแยกชายแยกหญิง เวลาเราหาคำตอบเราจะได้ไม่งงว่าคำพูดนี้เป็นของผู้ชายหรือของผู้หญิงกันแน่ Speaking เป็นหนึ่งในทักษะที่ควรฝึกทุกวันเป็นอย่างยิ่งนะคะ อาจจะเริ่มจากการใช้ AI เช่น ChatGPT โหลดติดตั้งไว้ในโทรศัพท์เลย แล้วก็ใช้ฟังก์ชันที่เราสามารถพูดคุยกับ AI ได้ โดยให้ AI ถามมาสัก 3 คำถามในแต่ละวันเกี่ยวกับหัวข้อที่เรากำหนดให้นะคะ พอพูดเสร็จบอกเขาให้ประเมินคะแนนให้หน่อย based on CEFR นะคะ criteria แล้วก็ให้ feedback ขอ model answer เขาด้วยระดับ C1 สำหรับฝึกพูดในเวลา 45 วินาที ตอนฝึกเนี่ยให้เราจับเวลาด้วยนะคะ เวลาคิด 15 วิ แล้วก็พูดจริง 45 วิ เพื่อให้เราสามารถหาจังหวะในการพูดของตัวเองได้ 2 ครูแป้งใช้เว็บไซต์ switchh.com ในการฝึกพูดนะคะ วันละ 3 คำถาม หรือถ้าขยันหน่อยก็เป็นวันละ 6-9 คำถาม เราก็ฝึกวนไปเรื่อยๆ ข้อที่ 3 ควรหาโอกาสฝึกพูดคุยกับชาวต่างชาติด้วยเพื่อให้เราคุ้นเคยกับการใช้ภาษาในชีวิตจริง 4. จำรูปแบบ pattern ในการพูดไปเลย เช่นเวลาเราจะแสดงความคิดเห็นสามารถขึ้นต้นประโยคได้ว่า In my opinion, from my perspective, I think, I believe that หรือเวลาจะเปลี่ยนทิศทางในการตอบสักหน่อย ขึ้นต้นประโยคด้วย however, on the other hand หรือ in contrast เป็นต้น ข้อที่ 5 อันนี้ครูแป้งพิมพ์ผิดนะคะ ข้อที่ 5 ค่ะ เรียนรู้เทคนิคในการพูดจากคนที่เขาเก่งๆ จาก YouTube TikTok ซึ่งมีเยอะแยะมากนะคะ ช่องที่ครูแป้งดูบ่อยๆ ก็จะเป็น IELTS Advantage แล้วก็ Fast Track IELTS หรือเราจะสามารถใช้รูปแบบ our opinion ตามด้วย reason example หรือว่า conclusion ก็ได้นะคะ หากเราคิดคำตอบหรือว่าไอเดียไม่ออก AI ช่วยได้ค่ะ ตัวอย่างการตอบคำถามที่ใช้รูปแบบ our opinion reason example แล้วก็ conclusion คำถามค่ะ ตัวอย่าง online learning or classroom learning เราก็ตอบไปเลยนะคะ I prefer classroom learning แล้วก็ตามด้วย reason because it allows direct interaction with teachers and classmates, which helps understanding difficult topics. แล้วก็ตามด้วย for example, asking questions in person and participating in discussions makes learning more effective. หรือเราสามารถจะใส่หรือไม่ใส่ arguments เข้าไปได้นะคะ ที่เป็นข้อโต้แย้ง ซึ่งหากเราคิดทันหรือว่าแบบใส่ได้อย่างเงี้ย ก็จะช่วยอัพคะแนนเราขึ้นได้ อย่างเช่นของคำตอบนี้นะคะเขาก็ใส่ argument ไปว่า Online learning is convenient, but it can be distracting and sometimes less engaging. แล้วก็ตามด้วย conclusion ค่ะ In conclusion, while both methods have benefits, classroom learning is generally better for staying focused and improving communication skills. อย่าเพิ่งง่วงนะคะ ยังเหลือ writing การฝึก writing ควรจับเวลาในการเขียนไปเลย 20 นาที ฝึกจากหัวข้อที่เขาไปสอบแล้วเขามารีวิวให้เราฟัง เน้นฝึกเขียนเรื่องที่เกี่ยวกับ education technology health หรือ environment travel ไปด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ชอบเจอนะ ข้อสอบชอบเล่นแนวนี้ ฝึกเสร็จให้ใครตรวจคะ ChatGPT ช่วยได้ค่ะ ใส่ prompt ให้เขาไปเลย 1. ให้คะแนนตามกรอบ CEFR 2. ให้ระบุสิ่งที่เราทำผิดแล้วก็แก้ไขให้มันถูกต้อง 3. ให้เขาแก้ไขงานเขียนของเรา ให้มันอยู่ในระดับ C1 4. ขอเวอร์ชันแล้วก็ไอเดียของ AI ฉบับ 150 คำ ระดับ C1 จากคำถามนั้นๆ 5. ขอให้เขาสรุปข้อผิดพลาดที่เรามักทำผิด พร้อมเทคนิคการจำ 6. ขอสรุปคำศัพท์พร้อม collocations ที่ควรรู้จากหัวข้อนั้นๆ 7. จะจดหรือแคปหน้าจอเอาไว้ใช้ทบทวนก็ได้สำคัญมากๆ ยิ่งฝึกบ่อยเรายิ่งจะใช้คำศัพท์คำนั้นๆเนี่ยคล่องขึ้นแล้วก็คุ้นชินมากขึ้นค่ะสำหรับใครที่คิดจะใช้ Microsoft Word ในการฝึกซ้อมพิมพ์ครูแป้งขอบอกข้อเสียตรงนี้เลยว่าเวลาเราพิมพ์ผิดใน Microsoft Word มันจะมีสีแดงขึ้นให้ใช่ไหมคะ แต่เวลาพอเราไปสอบจริงๆอ่ะมันไม่มีทำให้ครูแป้งค่ะ ตอนสอบระแวงกลัวว่าจะพิมพ์ผิด ก็เลยกลายเป็นแบบทำไปเช็คไปทำไปเช็คไปแล้วข้อเสียคือเราบริหารเวลาไม่ได้อะค่ะทำให้มีเวลาตรวจทานบทอ่านทั้งหมดอ่ะน้อย ในระบบของการสอบ CEFR Writing จะมีการนับคำให้ด้านล่างนะคะ เราสามารถดูได้ว่าเราพิมพ์ไปกี่คำแล้วถึง 150 หรือยัง แล้วก็สุดท้ายนะคะเวลาเราฝึกเนี่ยเราควรจะใช้คีย์บอร์ดที่มันไม่ใช่ของโน้ตบุ๊กด้วย จะได้ชินเวลาเราไปพิมพ์ในห้องสอบ หากอยากอัพคะแนน writing ให้สูงขึ้นนะคะ ควรใช้คำที่เป็นเชิงวิชาการ เช่น แทนที่จะใช้คำว่า give ธรรมดาก็สามารถเปลี่ยนเป็น provide tell เปลี่ยนเป็น inform ได้ค่ะ แล้วก็ให้ AI นะคะ สรุปคำนามคำกริยา คำกริยาวิเศษ คำคุณศัพท์ หรือ collocation ที่มักจะเจอในงานเขียนเชิงวิชาการ พร้อมการใช้งานคำแปล แล้วเราก็ต้องปริ้นไว้อ่านทบทวนบ่อยๆ ด้วยค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญคืออย่าลืมทบทวน grammar ที่จำเป็นในการเขียน complex grammar เหล่านี้ด้วยนะคะ แล้วก็เรียนรู้ collocation ที่จำเป็นด้วย มาที่การฝึกค่ะ เนื่องจากว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเราต้องทำงานเนาะ เราก็สามารถฝึกแค่ 2 skill ได้ค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์พอจะมีเวลาเยอะหน่อยก็ฝึก 4 skill ไปเลย แต่ว่าในส่วนของ speaking เนี่ยควรจะฝึกทุกวันนะคะ สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูที่วางแผนจะไปสอบ CEFR นะคะ ถึงแม้ว่า B2 หรือว่า C1 เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ว่ามันเป็นไปได้ค่ะทุกคนมันเป็นไปได้ ขอให้ทุกคนเตรียมตัว เตรียมสอบ เตรียมใจ แล้วก็ขอให้ทุกคนเต็มที่นะคะ ความสำเร็จรอทุกคนอยู่ข้างหน้า ขอให้ทุกคนได้คะแนนอย่างที่หวังไว้ค่ะ Come on, you can do it. และก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ Have a good day.